ยุวทูตยุวทูตความดี บทบาทหน้าที่ประกอบดีงาม ทั้งการคิดการพูดกระทำ ทั้งการคิดการพูดกระทำล้วนแต่ดีงามยุวทูตความดี เป็นคนไม่ควรจนความคิด แต่ขอสักนิดคอยคิดดีๆ ควรคิดแต่สิ่งกุศล ควรคิดแต่สิ่งกุศล คิดอุทิศตนคิดเป็นคนดี คำพูดอ่อนหวานวาจาสำเนียงภาษากิริยาเข้าที พูดมีสาระสร้างสรรค์ พูดมีสาระสร้างสรรค์ ถูกต้องตามกาลชัดถ้อยพอดี คิดพูดและด้วยเมตตายุวทูตต้องกล้าทำด้วยปราณี กระทำแต่สิ่งดีงาม กระทำแต่สิ่งดีงาม เจริญรอยตามองค์ราชาราชินี We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. It's true, we make a better day, just you and me. Hmm, hmm, hmm. Raise our flag high, sky high. Embrace the pride in our heart. ASEAN, we are bonded as one, looking out to the world. For peace I'll go from the very start and prosperity to last. หล่อหลอมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล เศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheers. We're together at the คลอง each one with each กระทง As we push away we pray we will see a better day. We're together at the คลอง each one with each กระทง As we push away we pray we will see a better day. น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยปะปะดับปับปะปะดับปับ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออวิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอขนาดพอหมอหมอ สับสับชอชอ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียม ยอดเยี่ยมกลิ่นไอ มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามีหน่อยน้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยปะปะดับปับปะปะดับปับ ปรุงรสให้แน่นอใส่มะละกอ ลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียว เที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ่ย น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยปะปะดับปะปะปะดับปะ
เพลงบ้านเกิดเมืองนอนพร้อม สาม สี่
ลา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 บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นควรจะยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย ลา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 อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงประดับเธอธงไตรรงให้เด่นไกลประดับชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนลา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  ลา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